สอนคอมโบ Yena โดยได้ในระดับพื้นฐานไปถึงระดับสูงจะโหดแค่ไหนมาดูครับ โดยผมขอเริ่มจากคอมโบดักพุ่มสังหารพื้นฐานแบบนี้ครับ มาดูช้าๆกันอีกรอบครับ เริ่มจากกด skill สองปาดาบใส่ศัตรู กด skill หนึ่งพุ่ง กดโจมตีปกติ กด skill หนึ่งพุ่งตามศัตรู กด ultimate skill สลับดาบ กดโจมตีปกติ กด skill สองรำ stun ต่อเนื่อง กดโจมตีปกติ กด skill หนึ่งชาร์จปล่อยคลื่น กดโจมตีปกติ และกด skill หนึ่งชาร์จปล่อยคลื่นแบบนี้ครับ
ทำไมต้องกดโจมตีปกติสลับไปมาด้วยอ่ะ
อย่างแรกเพื่อนทราบก่อนครับว่าการโจมตีปกติหนึ่งครั้งจะเก็บหนึ่ง stack และการใช้ skill โจมตีโดนหนึ่งครั้งก็จะเก็บหนึ่ง stack เช่นกัน โดยเมื่อเก็บครบห้า stack จะเป็นการระเบิดสร้างความเสียหายพร้อมกับใบ slow ศัตรู และสำหรับ Yena จะได้รับโล่สูงถึง พันห้าร้อย หน่วยเลยนะครับ นอกจากนี้หลังการสลับดาบ Yena จะรับพลังโจมตีให้สร้าง damage แรงขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นผมแนะนำให้กดโจมตีปกติสลับการใช้ skill ทุกครั้งเพื่อเร่งเก็บ stack เร่ง damage ให้ได้สูงที่สุดครับ
โอ้นี่นะด้วยพื้นฐาน
ผมต่อที่คอมโบสร้าง ซี ซี รำต่อเนื่องสองครั้งแบบนี้ครับ มาดูจะช้ากันอีกรอบครับ เริ่มจากกด skill หนึ่งพุ่งใส่ศัตรู กดโจมตีปกติ กด skill หนึ่งพุ่งไปด้านหลัง กด skill สองปาดาบ กด ultimate skill สลับดาบ กด skill สองรำ stun เข้าไปเก็บดาบ และกด skill สองรำ stun อีกรอบแบบนี้ครับ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่าการเก็บดาบจะลด cooldown skill สองลง ห้า วิ ซึ่งส่งผลให้ปาดาบออกไปทันทีอีกรอบได้ครับ โดยการเก็บดาบลด cooldown จะส่งผลต่อร่างรวมดาบด้วย ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงกดรำต่อทันทีแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ
อันนี้เก็ตเลย
ขอต่อที่คอมโบพุ่งสังหารระยะไกลแบบนี้ครับ มาดูจะช้ากันอีกรอบครับ เริ่มจากการกด skill หนึ่งพร้อมกับกด flicker ใส่ creep เพื่อส่งตัว กด skill หนึ่งพุ่ง กดโจมตีปกติ กด skill สองปาดาบเพื่อ slow ดักทาง กดโจมตีปกติ กด ultimate skill สลับดาบ กด skill หนึ่งชาร์จขึ้นพลัง และกด skill หนึ่งชาร์จขึ้นพลังอีกรอบแบบนี้ครับ
โอ้ยเจ๊จะเป็นลม
นอกจากนี้ Yena ยังมีเทคนิคการชาร์จขึ้นพลังไว้ด้านหลังและกด flicker stun ศัตรูแบบไม่รู้ตัว ยังมีความสามารถร่างประกบดาบลด damage ได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นความเสียหายกายภาพลดได้ครับ ความเสียหายเวทลดได้ครับ หรือว่าจะเป็นความเสียหายจริงแบบไหนก็ลดได้หมดนะครับ
เลิศนะ
โดยสำหรับเซต item rune และพลังแฝงของ Yena ผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปปรับใช้ตามแต่สถานการณ์อีกทีได้เลยนะขอรับ
รับทราบงับ
สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากได้ skin ใหม่ Yena Dreamline เพียงเพื่อร่วมกิจกรรมประกอบภาพ เก้า ปีก็รับไปได้ฟรีๆแล้วนะครับแล้วมาเล่น Yena skin ใหม่กันเยอะๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
บ๊ายบายครับ